สวัสดีค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเครียด เรามักลืมที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว ซึ่งในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาด้วยสมองแห่งความทุกข์ของอดีต ความขอบคุณเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรา เมื่อเราฝึกขอบคุณในทุกๆวัน เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และดึงดูดสิ่งดีๆที่เราต้องการได้อย่างไม่น่าเชื่อ มาร่วมค้นพบวิธีการฝึกความขอบคุณ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกันเถอะค่ะ วิธีคิดและอารมณ์มีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไร ความคิดและอารมณ์มีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของเรา โดยเฉพาะเมื่อเริ่มต้นวันใหม่ คุณคิดถึงปัญหาหรือสิ่งที่ทำให้เครียด ซึ่งทำให้เรารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ยังไม่ออกจากเตียง ความคิดเกี่ยวกับปัญหาเชื่อมโยงกับความทรงจำที่มีอารมณ์ เมื่อเราคิดถึงมัน เราจะกลับไปอยู่ในสภาวะอารมณ์เก่าๆ และร่างกายจะผลิตสารเคมีที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ความทรงจำที่มีอารมณ์แรงๆ จะติดอยู่ในสมอง และเมื่อเราย้อนกลับไปนึกถึงมัน เราจะรู้สึกเหมือนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใหม่อีกรอบ ร่างกายไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงกับความทรงจำ ส่งผลให้เราอยู่ในอดีต และยังคงรู้สึกแบบนั้น อารมณ์ลบเช่นความวิตกกังวล จะกลายเป็นโปรแกรมที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ทำให้มีผลต่อสุขภาพจิตและอารมณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อร่างกายมีอารมณ์ลบเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา พลังงานที่เรามีสำหรับการเติบโตและความคิดสร้างสรรค์ จะถูกใช้ไปในการจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวล เราจึงติดอยู่ในวงจรนี้โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังทำให้ร่างกายของตัวเองยังอยู่ในสภาวะที่ไม่ดี การปลดปล่อยสภาวะอารมณ์ที่คุ้นเคย และการก้าวสู่สิ่งใหม่สำคัญอย่างไร คือแบบนี้นะคะ ความคิดที่เรามีสามารถทำให้เรารู้สึกติดขัดได้ หากต้องการหลุดพ้น เราต้องก้าวออกจากสภาวะอารมณ์ที่คุ้นเคย และปล่อยวางอารมณ์ที่ขังเราเอาไว้ เช่น เมื่อคุณรู้สึกว่า ฉันไม่เป็นสุข หรือฉันไม่รู้สึกถึงความรัก แสดงว่าพวกเขาได้ฝังรากลึกกับอารมณ์ในอดีต จนไม่สามารถรู้สึกอะไรอื่น ฮอร์โมนความเครียดจะทำให้สมองและร่างกายไม่สมดุล และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ มันจะกลายเป็นความคุ้นเคยใหม่ หรืออารมณ์ที่เป็นนิสัย มันคืออารมณ์ที่เราชินและติดอยู่ในนั้นไปอีกเนิ่นนานค่ะ หากเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ โดยการฝึกอยู่ในปัจจุบัน และไม่ย้อนไปที่อดีต เราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การฝึกให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยในปัจจุบัน หรือการมีความรู้สึกมั่นคงและสงบในช่วงเวลานี้ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต จะช่วยให้เราผ่อนคลายและพร้อมที่จะสร้างสิ่งใหม่ เช่น การหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความรักและความขอบคุณ แม้ในตอนแรกอาจรู้สึกแปลก แต่ร่างกายไม่สามารถแยกแยะอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตได้ ตัวอย่าง ถ้าเราฝึกทำสมาธิและรู้สึกขอบคุณทุกวัน แม้จะเป็นเพียงวันละเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายเริ่มผ่อนคลายและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆได้ค่ะ ฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะรู้สึกถึงความรักหรือความขอบคุณ แม้ว่าในโลกภายนอกจะยังไม่เปลี่ยนแปลง เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมาย การสร้างความเป็นจริงใหม่ผ่านอารมณ์และการอยู่ในปัจจุบันต้องทำอย่างไร การสร้างความเป็นจริงใหม่ผ่านอารมณ์และการอยู่ในปัจจุบันเป็นกระบวนการที่สำคัญ เมื่อเรารู้สึกถึงความรักหรือความขอบคุณเหมือนเกิดขึ้นในขณะนี้ ร่างกายจะเริ่มเชื่อว่ามีอนาคตที่ดีรออยู่ อารมณ์ที่แข็งแกร่งช่วยให้เราให้ความสนใจกับภาพอนาคตแทนที่จะย้อนคิดถึงอดีต เมื่อเราอยู่ในปัจจุบันและรู้ว่าต้องการอะไร เราจะสอนร่างกายเกี่ยวกับอารมณ์ของอนาคต เมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น หัวใจจะเริ่มเต้นในจังหวะที่สอดคล้องกัน สัญญาณจากหัวใจที่ไม่มีความเครียดส่งผลต่อคลื่นสมอง ทำให้เข้าสู่สภาวะสร้างสรรค์ ในช่วงนี้ความคิดลบจะเงียบลง และเมื่อหัวใจเปิดรับความรักต่ออนาคต สารเคมีที่มีประโยชน์จะถูกปล่อยออกมาช่วยให้หัวใจขยายตัวและเต็มไปด้วยพลัง ฉะนั้นการฝึกให้รู้สึกดีในปัจจุบันจึงช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตในทางบวกได้ค่ะ ความสำคัญของการทำสมาธิและการควบคุมร่างกายเพื่อสร้างอนาคตใหม่ การทำสมาธิมีความสำคัญในการสร้างอนาคตใหม่ เพราะมันช่วยให้เราปิดกั้นสิ่งรอบข้างที่อาจทำให้หลงทาง เมื่อเราปิดตา ร่างกายอาจพยายามทำให้เราฟุ้งซ่าน แต่ในขณะนั้นเรากำลังสอนร่างกายว่าใครเป็นผู้ควบคุม จงจำไว้ว่าเราคือเจ้านายมัน และมันต้องทำตามเราเท่านั้น การนั่งอยู่เฉยๆจนกว่าเราจะเชื่อมโยงร่างกายกับอารมณ์ของอนาคต เป็นการฝึกฝนที่สำคัญ เมื่อเผชิญกับความคิดที่ไม่พึงประสงค์ เราต้องพร้อมที่จะรับมือ หากเราเข้าใจและยอมรับความคิดเหล่านี้ มันจะไม่สามารถดึงความสนใจของเราได้ เราต้องยับยั้งวงจรประสาทเก่าที่ไม่สร้างสรรค์ และกลับมาสู่ปัจจุบันทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่สบาย การทำเช่นนี้ถือเป็นชัยชนะที่ช่วยเรียกคืนเจตจำนงเสรี หรือความสามารถของเราในการตัดสินใจทำและเลือกชีวิตของตนเอง โดยไม่ถูกจำกัดจากปัจจัยภายนอก แม้บางคนอาจรู้สึกว่าทำสมาธิไม่เป็น แต่การรู้สึกยากลำบากเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังทำถูกต้อง การต่อต้านจากร่างกายบ่งบอกว่าเรากำลังพยายามหลุดพ้นจากความเครียดที่คุ้นเคย และเมื่อเราสามารถพูดว่าไม่กับนิสัยเก่าๆ นั่นคือการฝึกฝนให้ร่างกายอยู่ในปัจจุบัน ไม่ถูกควบคุมโดยพฤติกรรมเดิมๆค่ะ หากมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์และกดติดตาม ขอบคุณค่ะ